นี่ เฮียเล่นปืนแหละนี่อะ headshot you know ครับสนุกนี่ก็คือหน้าตาของเจ้ามีดถาวรที่ผมสุ่มไปในคลิปนี้นะครับผมขึ้นให้ดูนะขึ้นดูไปดู ที่มีมูลค่านะครับ เท่าไหร่นะตอนนั้น 400,000 แคสเนาะก็ตีประมาณสัก 4,000 กว่าบาทแล้วกันอะ ก็นะครับผมสุ่มจนครบการันตีเลยอ่ะคุณดู นี่ครับดูซิมันมีอะไรพิเศษไหม เฮ้ยเวลาฟันนะครับ คือโดนศัตรูปุ๊บมันจะมีเอฟเฟกต์ครับ นี่คือ Arabian Sword นะครับ นี่ครับ Arabian Sword ตัวถาวรตัวนี้นะครับกับตัว Phantom เนี่ยเรื่อง damage เนี่ยก็คือตัวถาวรเนี่ย damage จะน้อยกว่าแต่ว่าไอตัว Arabian Sword เนี่ยบางซีรีส์นะครับบางซีรีส์ก็ damage 90 บางซีรีส์ก็ damage 88 เหมือนตัวถาวรเนี่ยแหละครับก็ เนาะ damage มันไม่ห่างกันมากห่างกันแค่2หน่วยแต่ว่าสเปคที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะว่าลองในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ครับเดี๋ยวจะลอง test ให้คุณดูได้ดูกันนะครับเวลาควักออกมาก็มีเสียงตามซีรีส์เขาเลยนะครับซีรีส์นี้นะครับ ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซีรีส์นี้นะ เดี๋ยวลองฟันให้ดู เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเป็นขนนกนะครับเห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวขออีกตัวนึงละกัน อยู่ไหนเอ่ย เร็ว คนดูดูอยู่ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หาห้องเล่นมีดไม่ได้เลยจะหาเล่นมีดซะหน่อย อันนี้ห้องธรรมดาธรรมดานะครับ อ้าวลืมเปิดถ่ายมือคงไม่เป็นไรใช่ไหม อันนี้ลืมจริงเพราะตอนแรกจะเล่นมีดไงมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสับ QQ 331นะบอกไว้ก่อน นะครับมาเดี๋ยวหาโอกาสเหลามีด ให้ก็ดูได้ดูกันนะว่า จะมีคน นะครับมีคนร้อนหรือเปล่าในคลิปนี้ <laughs> คงไม่มีใครร้อนหรอกยุคนี้แต่แค่แบบประมาณแบบมันจะมีจื้อนิดนึงเนี่ยมันจะมีจื้อนิดนึงขนาดผมโดนผมยังจื้อเลยเห็นไหม อันนี้ยิงไว้ก่อนนะครับ นี่ มีดตัวเนี้ย คนคือสมัยก่อนน่าจะเป็นเขาเรียก เป็นขวัญใจของสายมีดในยุคก่อนเลยนะที่แบบว่าคือ ถ้าฟันแอนิเมชันมันเนี่ย มันคือ Fang Blade ดีๆเลย แต่แค่ มันไว้กว่า ไม่รู้เอาใครเลย เฮ้ยมีโล่ห้องเนี้ยเฮ้ยมีนี่หว่าไม่เล่นโล่วะ เล่นโล่ก็จบ นี่ไงนี่ไง สองนัดเมื่อกี้ยังไม่โดนโอ้ยตายแล้ว อย่าเด้อ ในบ้านอย่าเด้อ อย่าเด้อ เฮ้ยยิงอย่างเดียวเลยเหลาบ้างเหลาบ้างโอ้ตายแล้ว ไม่เสียวอะไรเลยนะเสียวตรงเนี้ย หนึ่ง บุกแน่เหลาแน่ ไม่รอหรอก ต้องเอาข้างบนก่อน โดนโดน โดน โดนโดน โอ้ตัวพิษ ไอ้โหมาข้างๆ ฟันหัวมันต้อง ที่ผมเห็นคนเก่งๆเขาเล่นนะเขาฟันหัวไปใช่ไหม เหมือนมันไวอ่ะ ใช่ไหม เหมือนคือมีดมันไวอ่ะ แบบคลิกซ้ายตบเข้าหัวอย่างเดียวนี่คือแบบ มันน่าจะชุดโอ้ มันน่าจะชัวร์ๆอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ก็ลุ้นเอาแล้วกันว่า เขาจะหน้าเด้งไหมนะครับถ้าหน้าเด้งก็คือ เราก็จบเหมกันนะครับ ตัวใช้โล่ เบื่อแล้วยิงปืนนะเหล่ามั่งดิใช่ไหมคนดู เอาสรุปก็คือเราตบเพื่อนเขาเขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โล่เล็กไปหน่อยวะ อะไรอย่า นะครับอย่านะครับ เอ้ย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 อย่านะครับ ไอ้นักข่าววิ่งนี่ไงบ่นปุ๊บ ไอ้นั่นปั๊บเลยปุ๊บปั๊บ นี่ไง คลิกซ้ายตบเอ้ยแต่มันแรงนะเอาจริงๆมันแรงอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับ ระดับที่โอเคเลย นี่อันนี้ใช้โลตบ เฮ้ยมันเหมือนกันมา คือเอาจริงๆทุกวันนี้ผมเบื่อมากนะแบบว่าใช้ปืนยิงอะไรเงี้ยปืนดีๆยิงเงี้ย บางทีก็เล่นอะไรแบบเนี้ยบ้างก็ดีนะมันก็ดูผ่อนคลายดีมันไม่ต้องมาแบบ มันไม่ต้องมาเชิงอะไรมากอ่ะมันลุยๆดีนะครับผมชอบ เหมือนเราเล่นแบบพวกระเบิดเกรียนอะนะครับพวกระเบิดเกรียนของเกรียน ตบ headshot ตบนี่ตบยับอะ เห็นป่ะเห็นเหรอเห็นนี่เหรอ เฮ้ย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  โอ้ Barrett โดน Barrett สกัดดาวรุ่ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ขังวิ่งได้ไงวะ Headshot อยู่ตรงหัว <laughs> โอ้พรีก็รีบมา โอ้ยไม่โดนหัวโอ้โดนหัวเราแทนแล้วเราก็โดนปิดเกมนะครับ ไม่ได้เลย แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> มาห้องสไน เอ้ยสไนเปิดปืนพก เปิดระเบิดอย่างนี้มันก็ไม่จบแค่สไนดิ เนาะเกมจะจบแล้วเหลือ1 นาที แต่เห็นห้องสไนเงี้ยตั้งใจอย่ามาเกียนมีดโดยเฉพาะอยู่แล้วนะจริง เฮ้ย เกินเมื่อกี้โอ้โดนระเบิด headshot อยู่ ไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ยไอ้อันนี้ไม่ใช่ละ ตบคลิกซ้ายแล้วกัน ไอ้เอา จะคลิกขวา มัวจะคลิกขวา เฮ้ยผมถนัดคลิกซ้ายเฉยเลยมีตัวนี้ คลิกขวาบ้างแต่คลิกขวานี่ มันแรงกว่าคลิกซ้ายอยู่ละคือถนัดคลิกซ้ายกว่าคลิกขวาสักกันอ่ะ เอาเล่นเปล่าเล่นเปล่าเฮ้ยเล่นงี้หรอเล่นงี้หรอคิดไว้ก่อนเอาป่ะล่ะโถ เอ้ยเดี๋ยว โดนเดี๋ยวโดน <laughs> แล้วผมก็ไม่เล่นพวกอะไรที่มันแปลกๆแน่นอนนอกจากมีด <laughs> เฮ้ย มาแววโอ้แต่ด่านมันไกลไปนะจริงผมบอกเลยว่าเล่นมีดนี่ไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยนะครับโดนแน่นอนจริงผมอะโดนแน่นอน ไปเลยไหม อาจจะเล่นอะไรก็ช่าง โอ้โหเข้าหัว ตกใจเลยอู้พี่ใจเย็น อุ้ยหน้าเด้ง ใครเอาหน้าผมไปโอ้โห โดน sniper ยิงเข้ายิง เอาหลังเข้า เฮ้ยหลังๆนี่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะมีดอ่ะ ยิงอย่างเดียวเลย ผมต้องขอโทษคนดูจริงๆนะครับสถานการณ์มันบีบให้ผมต้องยิงกันเลย ผมว่าคนดูจะเข้าใจผมอะ ไม่ได้อยากไอ้นี่ขนาดนั้น เฮ้ยไม่นะ ผมต้องพยายามคลิกขวา ถ้าผมคลิกขวาไม่ได้ คลิกซ้ายไปเลยโดนไปแล้วทีนึง เพราะถ้าผมคลิกขวาไม่ได้อะ มันก็จะ2 ทีอยู่เงี้ยแต่ผมอยากจะตบแต่หัวนะครับ ไปเว้ย ขอเหลาเพื่อน นายยิงกันเลย เข้าบ้านเขายากว่ะ เพราะฝั่งตรงข้ามเขาเน้นยิงนะครับ ไม่มีนะยิงดักยิงดัก เชนเนช็อต ฝั่งนู้นเขาเน้นยิงเราก็ต้องต้อนรับโดยการ เน้นยิงเป็นพิเศษ เราสู้ไม่ทันแล้ววะ <laughs> มาฮึดสู้เลยตอนนี้ <laughs> ดูเวลา เฮ้ยแต่โห <laughs> โอ้ ห่างกัน2 แต้ม
All right, let's move out.
เล่นโหมดนี้เหรอเล่นด่านนี้เหรอยีมันนี่มาพ่อหนุ่มนะ มันนี่มา headshot อยู่โน่เนี่ยต้องการเล่นแบบนี้ เอ้ย เนี่ยมันต้องการแบบนี้เอ้ย เนี่ยมันต้องการแบบนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นะครับ headshot อยู่ดูวะ อุ้ย อุ้ย เสียดาย ยาปั๊มไม่ถึงไม่ทัน โอ้ยเมื่อกี้จะโดนเซเบอร์ เชิงให้วะนี่เชิงเหรอเชิงก็ตัดเลยเดี๋ยวรออะไรอะ ปล่อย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  ไหนตัวไหนชอบฟรีบนบ้านนะฮะไหนไหนไหน มาเด้ มาเด้ นี่ตอนแรกไม่ได้ตอนนี้ได้ละ เฮ้ย เฮียเล่นปืนอะไรอ่ะนี่อะ headshot you know อ่ะครับ <laughs> โอ้เปลี่ยนปืนมาเขาเปลี่ยนจากสไน เฮ้ยรอบนี้ไม่รอดโอ้โห headshot you know อ่ะ โอ้โห มากันเรื่อยเลย <laughs> ปวดเลย <laughs> ปวดวะเอาจริงปวดนะ <laughs> มาสุดท้ายแล้วตอนนี้พอละนะครับมีผมเล่นไม่เก่งว่ะผมยิ่งเล่นยิ่งอายให้คนดู คือยิ่งเล่นยิ่งอายอ่ะแต่ว่าไม่เล่นไม่ได้ไงเพราะว่าเรารอบที่แล้วเราสุ่มไม่ออกไง ไม่เล่นไม่ได้ไงเผื่อคนดูอยากเห็นของจริงไงว่าอยู่ในเกมมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละ ก็เป็นอย่างที่คนดูเห็นเลยนะครับถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับสายมีดที่ชอบเล่นมีดตัวนี้เป็นพิเศษและเล่นมีดเก่ง ผมบอกเลยว่ามันเป็นของที่ มีก็ดีนะครับเพราะว่า มันถาวรอ่ะมันถาวรอ่ะถ้าเกิดว่าคุณสุ่มได้ก่อนครบการันตีนี่ ดีมากเลย headshot โอ้อันนี้ไม่รอดหนีไม่พ้น เจอเหลาบอกเลย โอ้ยหลังเขา ปล่อยตั้งนานกว่าจะโดนอายเขาไม่ได้ เฮ้ยบาเลตยิงเราหนึ่งนะไม่ตาย เฮ้ยตัวเราก็อื่นเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยโอ้โห มาหวายแบบนั้น เอ๊ะไม่มาเนาะ โอ้โห <laughs> อะไรอะ ไม่อะไรวะ มาดิ มาดิครับ เฮ้ยไม่โดน
Chain headshot.
เจนเนช็อต เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ อันนี้เขาไม่เห็นเราเลยนะเว้ย ไม่โดนได้ไงวะ เสียดาย คิดว่าเนียนเหรอ ดิคิดว่าเนียนเหรอฮะใครคนไหนนายชี้เลยเพื่อน ใคร ใครชี้เลยคนไหนวะใครมาเล่นโปรวะเกินไปว่ะ อุตส่าห์มาทำคลิปใครไปเล่นโปรวะ <laughs> ไม่รู้นะเขากำลังหมายถึงอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้หน้ากากเด้ง นะครับหน้ากากเด้งจบแล้วนะครับ
Helmet protection.
โหถ้าจังหวะต่อไปฟันไม่โดนนี่คือจบจริง มาดิ โอ้จบกัน
Blue team win.
<laughs> โอ้ยเสียดายโอ้เขาตามมาฟันคืนเลยอ่ะ โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะผมยิ่งเล่นมีดยิ่งกากนะครับจริงกากมากนะครับ คือเล่นไม่เก่งเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะขัดใจสำหรับสายมีดที่เล่นมีดเก่งๆโดยเฉพาะมีดตัวนี้นะครับบอกเลยว่า มีดตัวนี้นะครับเป็นมีดที่ มีมาตั้งแต่สมัยกาลีน่า และน่าจะเป็นตัวแรกเลยที่ถูกทำเป็นถาวรนะหมายถึงใน Arabian Sword นะครับ แต่มีถาวรตัวอื่นเนี่ยมีหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.